โอเคเราก็กลับมาในเกมโปเกมอนซีรีส์ภาคนี้กันอีกแล้ว ก่อนที่เราจะออกเดินทาง ผมจะทำการเปลี่ยนปาร์ตี้สักนิดหนึ่ง ปาร์ตี้ของเราตอนนี้มันยังดูแบบไม่แข็งแกร่งพอ โปเกมอนมันยังดูแบบ ข้างทางเกินไป ถ้าเรามาคุยกับผู้ชายคนนี้สามารถทำการสลับโปเกมอนได้ แต่ว่าจะเป็นการสุ่ม แต่เราก็จะเสียโปเกมอนที่เราสลับไปด้วย ต้องค่อยๆกดนะตรงนี้ ถ้าเจอตัวไหนแล้วเราก็ไปกดเปลี่ยนกับอีกตัว ได้เป็นเจ้าตัวนี้มา เลเวลอยู่ที่ 19 ตรงนี้ก็จะกดไปเรื่อยๆเลย จริงๆตรงนี้มันสามารถทำได้ตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะ ตั้งแต่โปเกมอนเซ็นเตอร์โปเกมอนแรกเลย แต่ว่าก็อาจจะเกิดปัญหาบั๊กได้นะ ก็เลยแบบไม่ค่อยอยากพาไปทำกันสักเท่าไหร่ แต่ถ้าอยากเล่นเกมให้สนุกขึ้น มันก็ต้องเสี่ยงกันนิดนึงนะ อันนี้ก็ขอกดไปเรื่อยๆก่อน มีตำนานด้วยนะ แล้วแต่ดวงคนเลยอันนี้ การูร่า ที่ผมนั่งกดมาก็จะได้ปาร์ตี้ประมาณนี้ มีซีการ์ดมาตัวหนึ่ง แต่ว่าไม่ใช่ร่างสุดท้าย มีโปเกมอนจากอนาคตด้วย ภาคใหม่เลย สกาเลตไวโอเลต แล้วก็มีภาคอาเซอุสร่างฮิชุย นี่เราสุ่มได้มาเคเนียร่าง 3 มาด้วย ก็จะใช้เป็นประมาณนี้ไปก่อน ส่วนคนนี้จะเป็นการเปลี่ยนชื่อแล้วก็ดึงท่าเก่ากลับมาใช้ได้ ท่าเก่าที่โปเกมอนเคยเรียนไป หรือเราเคยเรียนให้ไป ซีการ์ดก็สามารถดึงบูโรสกลับมาใช้ได้ แต่ละตัวก็สามารถดึงท่าเก่าๆกลับมาใช้ได้ แต่เนื่องจากมันเลเวลยังน้อยอยู่ ท่าเก่าๆก็ไม่ได้แบบเทพขนาดนั้น ส่วนคนนี้เรามาคุยแล้วเราจะได้ไอเทม จริงๆมันเหมือนเป็นจุดปั๊มตังนะจุดนี้ ไอเทมที่เราคุยมาเมื่อกี้2ไอเทม เอาคุยมา3เลยเมื่อกี้ได้ HP up โปรตีนแล้วก็ iron แล้วดูจำนวนที่ได้มาดิ คุยครั้งเดียวแต่ได้มา 99 ลองนึกสภาพถ้าเราเอาพวกนี้ทั้งหมดไปขายอ่ะ 99 อันน่ะ และไอเทมเนี้ย1อันก็มีราคาค่อนข้างแพงอยู่แล้วนะ เดี๋ยวลองมาขายเลย จะได้รู้ ทีนี้เราก็จะเป็นเศรษฐีละ เศรษฐีดูไบ โอ้โห ได้เงินอย่างเยอะ เนี่ยมันเป็นการปั๊มตังค์มากเลยนะ ตังค์เราขึ้นล้านเลยนะเนี่ย เยอะมาก แต่ว่าร้านค้าตอนนี้มันยังไม่เอื้อกับเราสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีอะไรดีขาย Hyper Potion ก็ยังไม่มีขายเลย โปเกบอลก็ยังมีแค่เป็นแบบ บอลแดงกับบอลฟ้าอยู่ ก็ไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าใครเงินเหลือจริงๆก็สามารถซื้อพวกท่า TM ไปเก็บไว้ได้ แต่อันนี้ผมแบบไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์จากท่า TM อยู่ละ เราจะยังไม่ใช้ตรงนั้น อ้าว ไม่ให้จักรยานเราเหรอ หรือว่าเราต้องเอาข้างบน ได้มาแล้วมาร์คไบจักรยานความเร็วแอโร่จักรยาน skill หน่อย ยกล้อ ซีรีส์นี้นี่ได้มา2คันเลยจักรยาน ปกติจะให้เราเลือก1คัน ได้มา2เลย คันแดงกับคันฟ้า คันนี้ก็จะเป็นแบบสาย sprinter ไว้หน่อย ต้องลงเดินก่อนด้วยก่อนจะสวิตช์ อันนี้ก็ step หน่อย ยกล้อ เดี๋ยวขอเซตของมาร์คไบไว้ น่าจะได้ใช้ประโยชน์มากกว่า เดี๋ยวเราไปลุยยิมกันต่อเลย ยิมนี้ต้องมีคนฝังหน้าประตูก่อน นี่ไงเจอแล้วเจ้าวอลเล มันจะฝังหน้ายิมสายฟ้าทุกรอบประจำ โดยจะมีคุณพ่อของมัน ยืนอยู่ด้วย เขาจะไม่ให้มันเข้าไปสู้นะ มันก็เลยท้าเราต่อสู้เพื่อจะโชว์ฝีมือ โดนเราตบไปละ ขนาดโปเกมอนสายฟ้านั้นน่ะ โดนไปทีเดียวจอดเลย เรียบร้อยไปอีกตัว ติดชาอยู่แต่ก็ไม่น่าจะมีผลอะไรที่ทำให้เราแบบ พลิกผันแพ้มันได้ แต่ HP เราเหลือน้อยมาก เหลือ2 เราต้องสวิตช์โปเกมอนเพื่อแบบฟื้นฟูนิดนึง เราก็จะประมาทมันมากไม่ค่อยได้ เจ้านี่มันก็แบบไม่ธรรมดาขนาดนั้น มันเป็นถึงลูกศิษย์ยิมของพ่อเราเลย เป็นเด็กฝึกยิมพ่อเรา ลงไป2ตัวแล้วโปเกมอน เพิ่งแลกเปลี่ยนมาเมื่อกี้ก็จริงแต่ว่าเลเวลมัน19ทุกตัวเลยอ่ะ มันเลเวลค่อนข้างน้อย เรายังไม่ได้มีเวลาไปเก็บให้ด้วย นี่ขนาดเจ้าวอลเลนะเนี่ย ตบโปเกมอนเราล่วงไปเลย 3ตัวเลยฮะล่วงเนี่ย มาตัวเก่งเราพร้อมสู้แล้ว เรียบร้อยไปอีกตัว แชร์เวลทั้งตี้ทำให้เราสามารถ full party ใหม่ได้เรื่อยๆเลย เราก็ไปแลกเปลี่ยนโปเกมอนเจอปาร์ตี้ที่ชอบก็มาเก็บได้ง่ายๆ ตรงนี้เรียบร้อยกับเจ้าวอเร กลับไปบ้านซะ หูตาสว่างสักทีเถอะ อ่อนดอยแบบนี้จะมาสู้ยิม ก่อนที่เราจะท้าไฟกับยิมที่3 ฮิวเพื่อความพร้อมอีกทีหนึ่ง เมื่อกี้เสีย HP กับเจ้าวอลเลไป มายิมสายฟ้ายิมนี้ โดนท้าสู้แล้ว เป็น double battle 2ตัว ตีฝั่งขวาไปก่อน เราจะโจมตีโปเกมอนด้านขวาไปให้หมดก่อนเลย เล่นอัดเอลิคิดไปก่อน ล่วงไปแล้ว เรียนท่าใหม่ได้ ตัวนี้ก็เป็นโปเกมอนเริ่มต้นนะเนี่ย โปเกมอนเริ่มต้นของภาคสกาเลตไวโอเลต ก็เท่ากับว่าตอนนี้เรามีโปเกมอนเริ่มต้นของซีรีส์นี้ถึง2ตัวเลย เป็นน้ำกับหญ้า ซีรีส์นี้จะมีข้อดีนะ พวกโปเกมอนเริ่มต้นนี่ พอเป็นร่าง3จะมีท่า2ประเภททุกตัว ค่อนข้างเกรียนเลย ตบไปเรียบร้อย2คน คนนี้ใช้โปเกมอนแค่เลเวล17เองเหรอ ยังอ่อนดอยอยู่เลยนะเนี่ย พวกนี้นี่เป็นเด็กฝึกยิมนะ หรือลูกกระจอกนั่นเอง ต่อไปอีกแล้ว แต่เราต้องกินยาซะหน่อย ยิมสายฟ้านี่เราควรไปซื้อพวกยาไอ้นี่มากันไว้นะ ยาแก้ชา ติดชาบ่อยมาก นี่ขนาดแค่กับลูกกระจอกเรายังติดชาขนาดนี้เลย ลงไปตัวหนึ่งแล้วฝั่งโน้น Rock Tomb เปลี่ยนเลย ท่านี้จะสามารถลด speed ได้ ค่อนข้างโอเคอยู่ Wing Attack ไป แล้วก็ Ice Fang ตีเหมือนเดิม โอเค GG อ้าว ยังเหลืออีกตัวเหรอ ปิดด้วย Rock Tomb โอเค เลเวลขึ้นกันรัวๆเลย สามารถเรียน Take Down ได้ โปเกมอนตัวนี้ก็มาจากอนาคตเหมือนกัน ตัวที่มาจากอนาคตนี่จะเป็นของซีรีส์ไวโอเลต แต่ถ้าเป็นตัวที่มาจากอดีตจะเป็นของสกาเลต จะกลายร่างอยู่แล้วอีกเลเวลเดียว เดี๋ยวไปเก็บเลเวลให้มันกลายร่างเป็นร่างสุดท้ายเลย ถ้า36มันจะกลายร่างเป็นร่างสุดท้าย เพราะตัวเนี้ยถ้ากลายร่างเป็นร่างสุดท้ายมันจะได้ ทักษะเพิ่มมาอีกหนึ่งทักษะ จะเป็นประเภทน้ำกับประเภทต่อสู้ ตอนนี้ร่าง2มันยังเป็นแค่น้ำนะ เป็นน้ำแต่ใช้ทักษะต่อสู้ได้อยู่ เดี๋ยวไปเก็บเวลอีกหนึ่งเลเวลให้กลายร่างเลย สู้กับเจ้าคนนี้ก็ได้ ซีรีส์นี้คือเราต้องไปท้าสู้เขาเอง ไม่งั้นเราไม่ได้สู้ โอเคล่วงไป มี3ตัวเลยนะเจ้าคนนี้ GG กลายร่างแล้วเป็นร่างสุดท้าย ผมเพิ่งเคยเล่นตัวนี้ด้วยนะ ไม่เคยเล่นตัวนี้มาก่อนเลย จากทั้ง3ตัวของโปเกมอนภาคนี้ เรียนท่าใหม่ได้เปลี่ยนไปเลย เป็นท่าคล้ายๆเดิมแต่มี power แรงกว่าเดิมนิดหน่อย เดี๋ยวลองไปตียิมดูไม่รู้จะไหวหรือเปล่า แต่ถ้าเทียบกับเลเวลลูกกระจอกแล้วน่าจะไหว แต่ไม่รู้ว่าเลเวลของยิมนี้อยู่ที่เท่าไหร่ โอเค พร้อมแล้ว แต่ละซีรีส์นี่ถือว่าค่อนข้างดีนะโปเกมอนเซ็นเตอร์จะอยู่ใกล้ๆแบบยิมเลย ทำให้เราไม่ต้องวิ่งไกล อ้าว <laughs> เอาสายฟ้าดักตัวเองอีก มาเจอกันหน่อย มาไฟกัน เปิดด้วยน้ำเลย เรามีเลเวลสูงแค่ตัวเดียวนะ เป็นข้อเสียเปรียบมาก โห มันตีเรายังอยู่ HP เหลืองเลยฮะทุกคน ตึงนะ เพราะว่าโปเกมอนหลักเราเป็นประเภทน้ำเสียเปรียบอย่างนี้ ตัวนี้น่าจะตีเร็วมากด้วย เจ้านกตัวนี้ ตีแบบไม่ทันมอง ฟื้น HP ให้เต็มก่อน ล่วงไป2แล้วอย่างรวดเร็วเลย ตีไวและตีแรง ได้ตี1ที แต่มันตีเราแรงมาก HP เราเกือบหมดหลอด โดนท่าเดิมนะ ท่าเดิมของมันคือตบเราได้ทั้งตีเลยนะเนี่ย เรียบร้อยไปอีกตัว HP ไม่เต็มด้วย โอเค เราเก็บได้ เจอไลชู เรียบร้อย ล่วงอย่างไว มาสุ่มปาร์ตี้กันอีกรอบหนึ่ง สนุกนะ สุ่มแบบนี้มันเพลินอยู่นะ ฟุกเจอโปเกมอนในตำนานก็ดวงดีหน่อย แต่ก็ถือว่าเจอง่ายอยู่นะ จากที่ลองสุ่มมา แต่แค่ไม่อยากเอาปาร์ตี้ตำนานมาเล่นมันจะดูเวอร์ไป มันจะดูขี้โกง สุ่มมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเลือกปาร์ตี้จากในที่เราสุ่มมาได้เมื่อกี้ นี่ก็เป็นทุกตัวที่ผมสุ่มมาได้ มีตำนานด้วย หลักๆก็จะมีโปเกมอนตำนานแล้วก็โปเกมอนซีรีส์ใหม่ ก็จับโปเกมอนที่เราไม่ได้คิดจะใช้มาเอาไปแลกเปลี่ยนด้วย ก็เลยทำให้มีเพิ่มขึ้น ได้เจ้าตัวนี้มาด้วย หน้าตาประหลาดหน่อย เดี๋ยวเอา2ตัวนี้เข้าไป จริงๆอยากทำเป็น full team ของโปเกมอน gen ใหม่เลย ของภาคใหม่เลย น่าจะเหลืออีกที่หนึ่งยีราฟ ตัวนี้อีกสักตัว อ๋อ ไม่ได้ที่เต็ม แต่ละตัวก็จะประเภทไม่เหมือนกันแล้วตอนนี้ และข้อดีของการเอาโปเกมอนเริ่มต้นของ gen ใหม่มาใช้นี่ คือทุกตัวจะมี2ประเภทหมดเลย และประเภทไม่ซ้ำกันเลย แล้วโปเกมอนที่เรามาเสริมก็ประเภทไม่ซ้ำเลย จะมีตัวนี้ซ้ำประเภท normal normal ซ้ำกับเจ้าหมี เดี๋ยวเราเก็บยีราฟดีกว่า ผมอยากเล่นเจ้าหมีมากกว่า เจ้าหมีจากภาคอาเซอุส ตัวนี้ก็ได้นะ ล็อกสายฟ้า ตอนนี้ประเภทในทีมเราก็จะมีซ้ำแค่ผี ประเภทผีซ้ำ แต่ว่าทุกตัวมันเป็น2ประเภทหมด เอาตัวนี้เข้าแทน โอเค ไปรุย แล้วก็ไปเก็บเลเวลมาแล้ว ทุกตัวไม่ต่ำกว่า 30 เราพร้อมลุยมาก แต่ว่าตัวหลักเราขึ้นเป็น 40 กว่าเลย มันเป็นการแชร์เวลทั้งตี้ พอเราเก็บให้ตัวอื่น ตัวหลักเราก็ขึ้นไปด้วย มาขอต่อสู้หน่อย เมื่อกี้เลเวลยิมนี้น่าจะอยู่ที่ 35 หรือ 30 เนี่ยแหละ ของเราไม่ต่ำกว่า 30 น่าจะพอสู้กันได้ อยู่ที่ 30 นะเลเวล เราล่อไป 42 เลย <laughs> แล้วเราสามารถเรียนท่า Mega Kick มาได้ด้วย ตอนแรกเรายังไม่มีนะท่านี้ ตีแรงมากท่านี้ ตัวละทีตอนนี้ เรียนท่าใหม่ได้ เลเวลขึ้นกันรัวๆเลยทั้งตี้ เรียบร้อยไปอีกตัว <laughs> โดนตัวละที และเราตีไวกว่านะ ตอนเนี้ย เลเวลเราสูงด้วย ทำให้เราตีไว ตีไวและตีแรง ฝั่งนู้นไม่ได้ตอบโต้เลย เปลี่ยนดีไหมท่านี้ เปลี่ยนไปแล้วกัน เปลี่ยนกับท่าขู่ไง ขู่ที่ทำให้ติดชา PP หมด Mega Kick มีแค่5เอง เตะแรงได้5ที แต่เตะธรรมดาก็ล่วงอยู่ดี ใช้โปเกมอนเมกาด้วย ยิมแรกเลยนะเนี่ย ไม่คิดว่าจะมีการเมกาได้ เจอตัวนี้เราไปเรียบร้อย ค่อนข้างตีแรงนะตัวนี้ ท่าที่เราใช้ก็มี PP แค่5ด้วย GG ยิมนี้ ถือว่าตึงต้องไปเก็บเลเวลมาเลย แต่เราก็ได้เข็มขัดที่3มาแล้ว ยิมสายฟ้า โอเคครับทุกคน part นี้ก็จะขอตัวลาไปก่อน ไว้ลุยกันใหม่ใน part หน้า part นี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ